สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะฮะกับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel ช่องเจต Sreepomsa นะฮะ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามนะครับที่ว่า ทำไมผมถึงเลือก Xmax 300 ทำไมถึงไม่ไปเลือก Forza 350 นะครับทั้งๆที่ผมเองก็เป็นสาย Honda นะทำไมล่ะในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับ ถ้าใครได้ติดตามผลงานผมมาตลอดเนาะก็จะเห็นว่าผมก็จะใช้รถ Honda มาโดยตลอดนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ เดิมทีรถคันแรกในบ้านผมนะครับก็คือ Yamaha นะ เริ่มมาตั้งแต่คันแรกก็คือ Yamaha Mate 80 นะครับไอตัวแบบรุ่นเก่าๆนะครับ 20-30 ปีก่อนนะทางบ้านผมมีอยู่คันนั่นแหละคันแรกนะคันที่2ก็เป็นเมด100นางพญานะครับ แล้วก็ค่อยเพิ่งมาเปลี่ยนเป็น Wave นะครับแล้วก็เป็น Suzuki Raider นะครับ แล้วก็ มาเป็น CBR มาเป็น CRF นะครับแล้วก็มี Spark 135 ช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเป็น Grand Filano เนาะจริงๆ Yamaha ก็หลายคันอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าโดยทั้งหมดทั้งปวงนะครับคือผมเป็นคนที่ไม่ได้ยึดติดกับยี่ห้อนะ ผมค่อนข้างจะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเลือกอยู่พอสมควรนะครับ <laughs> ก็คือยอมรับตรงๆเลยนะครับที่ผมเลือกรถ Xmax คันนี้ก็เพราะว่า ดีไซน์นะครับดีไซน์อย่างเดียวเลยนะครับปกติผมรู้สึกเฉยๆนะกับ Xmax นะครับที่จริงค่อนข้างจะชอบ Forza มากกว่าด้วยซ้ำโดยเฉพาะ Forza โฉมแรกอ่ะ โฉมที่เข้ามาปี 2012 อ่ะ รุ่นนั้นชอบมากนะครับตอนนั้นผมยังใช้ CBR อยู่เลยนะฮะแล้วก็เราใช้เดินทางไกลเนาะ ต้องขี่ข้ามจังหวัดแบบทุกเย็นวันศุกร์นะครับ มาเราจะต้องจากบ้านไปที่ทำงานเนาะขี่รถ ระยะทาง200กิโลอ่ะ100-200กิโลแบบทุกสัปดาห์เมื่อยครับเลยอยากได้รถที่มันนั่งสบายก็คือตอนนั้นก็คืออยากได้ big scooter อยู่แล้วนะครับ แต่ choice ให้เลือกมันก็จะมี SYM เนาะ มี SYM 400 SYM 600แล้วก็อะไรอีกนะ แล้วก็Yamaha Majesty ก็เป็นรถนำเข้าเนาะแล้วก็ อะไรอีกอะ ก็คือมี Honda รุ่นเดียวนะครับ Forza รุ่นเดียวที่แบบเป็นรถตลาดนะครับอะไรก็เป็นของรถศูนย์รถเล็กนะครับ ก็คือชอบแต่ว่าตอนนั้นน่ะเราไม่มีกำลังซื้อนะครับ เป็นช่วงชีวิตที่รู้สึกจะขัดสนนะครับ ช่วงที่ใช้ CBR นั่นแหละนะครับ ก็เราก็ติดตามมาเรื่อยๆเนาะ Forza จนมาเป็นโฉม300 300ก่อนปัจจุบันนะครับแล้วก็แต่ว่าก็มีปัญหาเนาะอย่างที่เราทราบกันก็คือในเรื่องของความร้อนนะครับเพราะว่าเขาย้ายจากหม้อน้ำที่อยู่ด้านหน้าของตัวรถ มาไว้ตรงกลางนะครับก็มีปัญหาเรื่องความร้อนแต่ว่าสุดท้าย350เนี่ยคือจบแล้วแหละ แก้ระบบคลัตช์แก้ระบบสายพานแก้จากหม้อน้ำที่เคยอยู่ข้างตรงกลางก็ย้ายเข้าไป ย้ายไปไว้หน้ารถนะครับ เหมือนเดิมเนาะ ก็เป็นรถที่ถือว่า perfect เลยนะ Forza 350 นะครับ แต่วันนั้นนะครับ วันนั้นผมไปธนาคาร <laughs> ผมไปธนาคาร แล้วก็โชว์รูมเนี่ยเขาจะอยู่ข้างธนาคารไอโชว์รูมที่ผมไปรีวิวประจำเนี่ยก็จะเป็นโชว์รูมเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าเขาขยายสาขาออกมาข้างนอกนะครับ อยู่ที่อำเภอพังโคนเนาะ ก็แค่เดินผ่านนะครับแต่เราเห็นตัวจริงแล้วเฮ้ยแบบมันได้นะมันเหมือนรักแรกพบท่านผู้ชมคิดออกไหม <laughs> อาจจะแบบเวอร์เกินไปเนาะพอเห็นแล้วก็ สวยว่ะ อยากได้จังเลยนะทำยังไงถึงจะได้เนาะตอนนั้นก็ยังขี่ CRF อยู่นะครับแล้วหลังจากนั้นได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะอยู่ดีๆนะครับก็มีคนมาซื้อ CRF ต่อนะฮะ ซื้อแบบผมก็ขายแบบขาดทุนได้แหละนะครับ กะว่าจะไม่ใช้แล้วนะครับแต่ว่า ก็เดินผ่านนะเดินผ่านแล้วก็เจอรถเนี่ยคันนี้แหละคันนี้เลยนะครับจอดอยู่แล้วก็มองตลอดสุดท้ายก็เลยกลายเป็น พอเราขายไปแล้วใช่ไหมแล้วเราใช้รถยนต์เราใช้ Wave นะครับ Wave มันก็ดีนะ มันก็ดีแต่ว่าบางทีเราก็อยากแบบ เดินทางโดยไวนะครับอยากขี่เร็วๆนะมันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ก็เลยตัดสินใจเอากลับมาใช้อีกดีกว่า นะครับก็เลยไปทำเรื่องนะครับ ก็ตัดสินใจโทรไปตอน 5 โมงเช้ามั้ง แล้วก็ยื่นเอกสารแล้วก็อนุมัติผ่านตอน 4 โมงเย็นเลย <laughs> ผ่านง่ายมากครับ เรื่องเป็นหนี้นี่ไหว <laughs> ก็เลยได้คันนี้มาขี่ นะครับนะก็เป็นแบบฟุกๆอยู่เหมือนกันอย่างที่ผมว่าแหละนะครับ ก็ดีไซน์ครับดีไซน์ล้วนๆนะครับชอบไฟหน้าชอบไฟท้ายนะครับชอบรถสไตล์แบบเนี้ย Forza ก็ถ้าเป็น Forza โฉมแรกก็ชอบนะครับโฉมถัดมาก็ชอบอยู่นะครับแต่ว่าชอบไม่เยอะเท่า Xmax นะครับดีไซน์นะไม่ได้เกี่ยวกับซื้อมาหรือขายต่อหรือว่าอะไรแรงไม่แรงนะครับ <laughs> คือผมตัดเรื่องนั้นออกไปเลยนะครับ เอาแบบที่ชอบอย่างเดียวนะครับสิ่งที่ชอบก็คือแบบ มันดูแล้วมัน เนี่ยแหละรถหน้าตาแบบนี้มันน่าจะเหมาะกับเรา <laughs> นะครับก็เลยได้ Xmax มาขี่นะครับ ถ้าถามว่าอนาคตจะเปลี่ยนรถอีกไหมนะครับ ผมตอบได้เลยนะครับเปลี่ยนอยู่แล้วครับ <laughs> เพราะตอนนี้ก็อายุ30กลางๆแล้วนะครับ ผมก็คงมีเวลาจะได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์อีกไม่นานหรอกนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็ ไม่เคยขับคันนี้ยังไม่เคยขับ top speed นะครับแล้วก็ CRF ก็ ยังไม่เคยขี่ top speed ก็คือ ไม่ได้ขี่เกิน140มานานแล้วนะครับ ขี่อยู่เนาะตอนมีช่วงหนึ่งที่ใช้ CB500 ก็ขี่ได้ประมาณ165นะครับ กะว่าจะเอาสัก188ก็ใจไม่ถึงครับ ใจไม่ถึงก็เลย ก็เลย top speed ไม่ใช่สาระสำคัญกับผมอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมชอบรถที่แรงบิดนะครับ ชอบรถที่มีแบบอัตราเร่งดีๆนะครับ เรายังต้องได้ใช้ตรงนั้นอยู่ แต่ top speed เราแทบจะไม่ได้ใช้นะครับอย่างผมไม่ได้ใช้เลย อย่างคันนี้ ผมก็ขี่ประมาณ100 110นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นผมเปลี่ยนแน่นอนครับ อาจจะใช้ไปอีกสัก3 ปี 5 ปีก็เปลี่ยนนะครับ เพื่อหาประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ จากรถรุ่นใหม่ๆ จากรถแนวใหม่ๆนะครับ รุ่นใหม่ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่าแนวใหม่อะ อย่างก่อนหน้านี้ผมใช้สปอร์ต ต่อมาใช้ naked ต่อมา มาใช้ enduro ตอนนี้มาใช้สกูตเตอร์ ต่อไปก็ยังไม่รู้อาจจะเป็นรถไฟฟ้ามั้ง อีก 5 ปีหน้าน่าจะเป็นรถไฟฟ้ามาแรงเนาะ ก็เป็นไปได้ นะครับ ก็หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ ชั่วชีวิตคนคนหนึ่งนะครับ มันจะใช้แค่อะไรอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะดูแบบธรรมดาไป อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ <laughs> ก็ได้เกิดมาทั้งทีลองใช้ชีวิตในหลายๆรูปแบบดูบ้างนะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคครับสำหรับในคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ละกันนะครับตอบคำถามเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะว่าทำไมถึงเลือก Xmax ทำไมไม่เลือก Forza นะครับ ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ ก็จะมีเรื่องราวดีๆ หรือว่าทำเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันอีกทีหนึ่งละกันเนาะ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็แค่นี้ละกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ